สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราประจำวันนี้ก็คือ สี่ถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับเพราะว่าช่วงนี้ตลาดโลกก็มีการปรับตัวลดลงกันด้วยนั่นเองแทบจะทุกตลาดนั่นเองครับและก็ตลาดจีนก็จะหยุดในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมนี้เนื่องจากเป็นวันชาติของจีนนั่นเองครับสำหรับวันนี้ราคายางพาราก็กระทบมาถึงตลาดยางพาราของประเทศไทยเราด้วยก็มีการปรับตัวดิ่งลงเป็นอย่างมากนั่นเองครับเราก็จะมาดูกันเลยว่าอันดับแรกก็คือราคาน้ำยางสดนั้นวันนี้ เจ็ดสิบเก้า บาทปรับตัวลดลงไป หนึ่ง บาทราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบหก บาทยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ แปดสิบห้าบาทหกสิบสาม สตางค์ก็ปรับตัวลดลงไปอีก หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น แปดสิบสองบาทหกสิบสาม สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ แปดสิบเก้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ก็ปรับลดลงไปอีก หนึ่ง บาทราคาท้องถิ่น แปดสิบหกบาทห้าสิบห้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบเก้าบาทสิบห้า สตางค์วันนี้ก็ถือว่าราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทสิบห้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบหก สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทห้าสิบหก สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบสองบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์วันนี้ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสี่ สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทสามสิบสี่ สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้เราก็จะไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศตลาดโลกกันเลยนะครับว่าตลาดไหนราคาเป็นอย่างไรปรับตัวลดลงมากน้อยอย่างไรนั่นเองครับสำหรับราคาน้ำมันก็ช่วงนี้ตลาดไนเม็กก็มีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟังสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ